สวัสดีครับ พบกับผมนะครับคุยอสังหากับพี่ตาลนะครับผม
สวัสดีครับพบกับพี่เม้งนะครับเม้ง Property Beyond ครับผม
ก็วันนี้ก็มาพบกันอีกครั้งหนึ่งเป็นเกียรตินะครับมาคุยกับพี่เม้งนะครับซึ่งเป็นผู้บริหารระดับสูงของบริษัทมหาชนนะครับหลายๆบริษัทนะครับผมนะครับวันนี้ก็เลยรู้สึกเป็นเกียรติอย่างยิ่งนะครับที่ได้มาเจอกับ พี่เม้งนะครับผมครับ
ยินดีครับก็หลายคลิปที่ผ่านมาผมก็ดูพี่ตาล จริงๆแล้วผมอยากรู้ว่าพี่ตาลเป็นใครครับ
ครับ
พี่ตาลช่วยเล่าให้ฟังหน่อยว่าพี่ตาลเป็นใครมาจากไหนหรือว่าพี่ตาลทำอะไรอยู่ เราทุกคนอยากรู้จากพี่ตาลมาก
โอเค ครับ
ตั้งแต่ตอนที่พี่ตาลบอกว่าต้องทำที่ยังไงแล้วนะครับ
ครับครับก็ขออนุญาตแนะนำตัวเป็นทางการนะครับ ปนัยกรธนพัฒน์มงคลนะครับหรือว่าตาลนะครับผมครับผมก็จบการศึกษานะครับจากคณะนิติศาสตร์มหาวิทยาลัยรามคำแหงนะครับหลังจากจบแล้วนะครับก็ไปทำงานอยู่ที่ธนาคารนครหลวงไทยนะครับในตำแหน่งเจ้าหน้าที่นิติกรนะครับสมัยนั้นหน้าที่นะครับพี่เม้งก็คือ แต่ก่อนเนี่ยหลังต้มยำกุ้งเนี่ยครับพี่เม้งก็ ก่อนผมก็พอทราบเลยว่าเศรษฐกิจมันล้มพอล้มแล้วเนี่ยครับ ที่ดินเนี่ยครับ ก็เหมือนโดนยึดบ้างอะไรบ้างครับผมก็มีหน้าที่คือไปตรวจสอบทรัพย์สินรอการขายของธนาคารว่าทรัพย์สินนั้นยังอยู่ดีไหมเป็นป่าอ้อยเป็นป่ากล้วยเป็นอะไรก็แล้วแต่ต่างๆนะครับเป็นที่นาเป็นที่อะไรก็แล้วแต่ นะครับก็เลยมีประสบการณ์เริ่มในวงการอสังหาก็เริ่มมีประสบการณ์จากตรงที่ว่าได้ไปดูที่ดินนะครับตอนที่อยู่ธนาคาร แต่ว่าไม่ได้ไปดูเพื่อขายนะครับไปดูเพื่อที่จะบอกว่าพี่ครับตอนนี้เนี่ยที่ตรงนี้เนี่ยแบงค์ขายได้แล้วนะพี่ต้องออกจาก พื้นที่ต้องออกจากท้องที่นะครับ ผมไปติดต่ออยู่เนี่ยเป็นหลายเคสมากครับผมว่า50เกือบ100เคสนะครับ ไม่มีเคสไหนสำเร็จเลยครับพี่เม้งเพราะว่าเจ้าของที่เนี่ยเขาไม่ออก แล้วสมัยนั้นเนี่ยคือกฎหมายเนี่ย มันฟ้องขับไล่ได้ก็จริงแต่ว่าก็คือแค่นั้น แต่หน้าที่ผมไม่ได้ไปถึงขั้นฟ้องขับไล่นะครับหน้าที่ผมคือไปเจรจา พอหลังจากนั้นแล้วเนี่ยก็มีโอกาสมาทำงานที่บริษัท SCS Corporation จำกัดมหาชนครับในตำแหน่งเริ่มต้นเลยเนี่ยคือเจ้าหน้าที่
ครับ
Officer ครับก็ปฏิบัติงานมีหน้าที่ก็คือขออนุญาตต่างๆครับ
ครับ
ขออนุญาตก่อสร้างขออนุญาตจัดสรรขออนุญาตจดทะเบียนอาคารชุดนะครับติดต่อหน่วยงานไม่ว่าจะเป็นสำนักงานเขตสำนักงานที่ดินกรมทางหลวงไฟฟ้าประปาเหมือนที่พี่เม้งพอทราบแล้วแหละครับแล้วหลังจากนั้นเนี่ยก็ลาออกครับทำอยู่10 ปีครับ10 ปีนะครับเริ่มทำตั้งแต่โครงการไลฟ์บางกอกบูรวาตรงรามอินทราครับเริ่มทำตั้งแต่คอนโดมิเนียมตรงเซนทริกตรงพหลโยธิน
ครับ
ครับเซนทริกตรงสุขุมวิท64ผมก็เป็นคนยื่นขออนุญาตแล้วก็จดทะเบียนอาคารชุดครับแล้วก็อีกหลายๆโครงการใน S4 ครับหลังจากนั้นเนี่ยก็มาทำอาชีพนายหน้า ครับแล้วก็ทำอาชีพนายหน้าอยู่ประมาณ2ปี3ปีก็ขายที่ดินนะครับให้กับบริษัทคือเฟเซอร์นะครับอันนั้นก็ตอนนี้ก็คือสมัยนั้นก็คือโกลเด้นแลนด์ครับแล้วก็ให้กับศุภาลัยนะครับที่มีการโอนแต่ว่าก็หาที่ดินให้กับ SC Asset ด้วยหาให้กับแลนด์ด้วยหาให้กับ AP ด้วยนะครับ หลังจากนั้นเนี่ยก็มีโอกาสไปทำงานที่ชีวไทยจำกัดมหาชน ในตำแหน่งเนี่ยผู้ช่วยนะครับกรรมการผู้จัดการ หน้าที่ก็คราวนี้กำกับดูแลเกี่ยวกับเรื่องการขออนุญาตก่อสร้างขออนุญาตจัดสรรที่ดินต่างๆเหมือนกับตอนอยู่
ครับ ครับ
SC Asset นะครับ โครงการที่ ก่อนจะลาออกมาก็คือตรงชีวไทยตรงแยกเกษตรตรงนั้นผมก็เป็นคนที่ยื่นจดทะเบียนอาคารชุดนะครับรวมถึงฮอลมาร์กจรัญ13ครับ หลังจากนั้นก็เกิดช่วงโควิดก็ลาออกมานะครับลาออกมานะครับก็มาทำอาชีพเป็นนายหน้าก็โอนแปลงตรงข้ามเนติบัณฑิตไทยนะครับให้กับบริษัทเฟเซอร์
อืม
ครับตรงนั้นนะครับก็ รวบรวมที่ดินแล้วก็เสนอให้เขาปัจจุบันนี้ก็พัฒนาเป็นโครงการแล้ว
ครับ
แล้วก็ลงไปทำงานที่บริษัทโบทานิก้าลักชัวรี่ภูเก็ตจำกัดนะครับในตำแหน่งก็คือเป็นที่ปรึกษาครับแล้วก็รักษาการผู้อำนวยการฝ่ายกฎหมายครับ นะครับก็ทำอยู่ประมาณ เกือบ10 เดือน ครับแล้วจากนั้นก็ลาออกมา
ครับ
ปัจจุบันก็มาเป็นที่ปรึกษานะครับ ตอนนี้ก็เป็นที่ปรึกษาของบริษัทโอลิฟนะครับทำหมู่บ้านอยู่ที่
อ่า
หาดใหญ่
อ๋อครับ
ครับหาดใหญ่อยุธยาผมก็ทำนะครับของบริษัทซีรีนหมู่บ้าน ก็เป็นคนยื่นขออนุญาตจัดสรรจนกระทั่งออกใบอนุญาตมาได้รับโฉนดแปลงย่อย
ครับ โอ้ครับ
จนจบ กระบวนการ ครับพี่
แสดงว่าพี่ตาลที่ทำมาเนี่ย พี่ตาลจะถนัดเรื่องที่ดิน
ครับผมครับ
เป็นหลัก
ครับ
แต่ว่าบนที่ดินเนี่ยพี่ตาลรู้เรื่องกฎหมายด้วยถูกไหมครับ
ใช่ใช่ครับใช่ครับ
กฎหมายทุกอย่างว่ากฎหมายที่ดินที่เกี่ยวข้องทั้งหมด
ใช่ครับคือนี่ครับตอนที่อยู่ที่ SC Asset เนี่ยครับก็มีความโชคดีที่ผู้ใหญ่เนี่ยครับให้มอบหมายงานเนี่ยเริ่มตั้งแต่ตอนที่ฝ่าย BD ไปซื้อที่มาถึงปุ๊บก็มาที่ฝ่ายผม
ครับ
ก็ไปตรวจสอบที่ดินเลยว่า ซื้อได้ไหมซื้อได้ไหมในที่นี้คือติดขัดข้อกฎหมายอะไรบ้างหรือเปล่าเพราะว่าเราซื้อมาปุ๊บเนี่ยเราก็ต้องนำไปขออนุญาตก่อสร้างนำไปขออนุญาตจัดสรรนำไปขออนุญาตคอนโดมิเนียมจดทะเบียนอาคารชุดต่างๆมันก็เลยกลายเป็นว่า
ครับ
พอได้ที่ดินมาเนี่ยเราต้องไปดูสภาพจริงเลย ครับเอาระวางมาดูเลยว่าด้านเหนือด้านท้ายในที่ดินมีลำรางไหม
อ่า
ติดทางร่วมทางแยกหรือเปล่าครับติดคอสะพานหรือเปล่าในซอยเนี่ยขนาดเขตทางเป็นไปตามข้อกำหนดไหมต่างๆเหล่านี้เพราะฉะนั้นเนี่ย
อืม
พอเริ่มจากจุดนี้ครับพี่ พอบริษัทซื้อที่ก็ส่งมาที่ผมเหมือนเดิมที่ฝ่ายผมนะครับ ผู้ใหญ่ก็ให้โอกาสเหมือนเดิมก็คือไปยื่นขออนุญาตครับไปยื่นขออนุญาตก่อสร้าง
อืมครับ
จัดสรรจดทะเบียนอาคารชุดรวมถึงขอน้ำขอไฟด้วยขอทะเบียนบ้านด้วย
พี่ตาลทำโครงการดูจัดสรรมันเนี่ย
ครับ
พี่ตาลทำมาถึง60โครงการไหม
โอ้ผมว่าได้นะครับผมว่าได้เพราะว่าผมเริ่มทำเนี่ยตั้งแต่ปี49ครับเริ่มตั้งแต่โครงการแรกเลยของหมู่บ้านเนี่ยก็คือตรงรามอินทรา
<laughs> ครับ
ตรง ไลท์บางกอกครับตรงรามอินทราโครงการแรกๆเลยครับตรงนั้น Workplace อย่างเนี้ยครับ ครับ
คือถ้านับรวมเนี่ยผมว่านะ ถ้ามูลค่าโครงการที่พี่ตาลทำมาทั้งหมดเนี่ยต้องบอกว่าตามหมื่นล้านเหมือนกัน
ผมว่า
ตาลก็ขออนุญาตได้เป็นโครงการแต่โครงการเป็นโครงการเป็นหมื่นล้านแล้ว
ใช่ครับใช่ครับ ใช่ใช่ครับใช่ครับใช่ครับเพราะว่าอย่างถ้าคอนโดมิเนียมเนี่ยครับอย่างล่าสุดเนี่ยก็คือของชีวไทย
นะ อืม
ก็คือตรง แยกเกษตรตรงนั้นเนี่ยครับก็ตึกสูง
ครับ อ๋อ
อ่าครับ
ใช่เพราะคอนโดมันแท่งหนึ่งเป็นพันล้าน
ใช่ใช่ครับใช่ครับ
นะทำปีหนึ่งทำสองแท่งก็ 3,000-4,000 ล้านแล้ว
ใช่ครับ ใช่ครับใช่ครับใช่ครับ
โหอย่างเงี้ยประสบการณ์เยอะครับได้ข่าวพี่ตาลมีสอนของผมด้วยใช่ไหม
ใช่ใช่ใช่ครับ <laughs> ครับ
<laughs> คือ ที่ชวนให้ทุกคนรู้จักพี่ตาลว่าพี่ตาลเนี่ยกับผมเนี่ยจริงแล้วทำงานด้วยกันมานะก็เกือบ10
ครับ
กว่าปี
ครับ
แล้วก็รู้ว่างานไหนที่พี่ตาลทำได้ งานยากๆส่วนใหญ่ผมให้พี่ตาลช่วยทำ
ครับ
งานง่ายให้คนอื่นทำนะครับ
<laughs>
นั่นคืองานยากงานลำบากงานสาหัสเนี่ยพี่ตาลต้องทำแต่ว่ามาถึงน้องคนอื่นก็ทำนะครับ
ครับ
ก็เก่งเหมือนกันแต่ว่าพี่ตาลเนี่ยเขาจะมีอะไรบางอย่างที่
ใช่ครับ
เหมือนเรียกว่าถ้าวิทยาศาสตร์ไม่มีเขามีไสยศาสตร์ สังหรณ์ได้ว่าแปลงนี้ซื้อมาจะเดือดร้อน
<laughs> ครับ ใช่ครับ
นี่คือสิ่งที่พี่ตาลมีอยู่แต่ว่าผมก็เลยชวนพี่ตาลมาว่าพี่ตาล
ใช่ครับใช่ครับ
สิ่งที่พี่ตาลมีความรู้เนี่ยควรต้องมาแชร์ให้คนอื่นฟัง
ครับ
เพราะบางที เจ้าของเองเนี่ยทำงานมาซื้อที่มาปรากฏว่าซื้อที่มาผิดกฎหมาย
ครับ
หรือว่าที่ถูกกฎหมายแต่ว่าก่อสร้างหรือขออนุญาตจัดสรรผิดกฎหมาย
ครับ
ก็อาจจะเกิดขึ้นได้อันนี้คือความเสียหายในอนาคตที่เกิดขึ้น
ใช่ครับ
ดังนั้นคืออยากเลยชวนให้เรารู้จักพี่ตาลนะครับ ที่พี่ตาลทำจัดสรรมาเนี่ย ระหว่างโครงการเล็กหรือว่าโครงการใหญ่ก็เรียกว่าจัดสรรขนาดเล็กหรือจัดสรรขนาดใหญ่พี่ตาลคิดว่ายากกว่ากัน
ครับ จริงๆมัน อย่างนี้ดีกว่าพี่หมิงคือกระบวน
คือที่ผมถามให้เลยนะสำหรับผมเล็กใหญ่ผมทำได้หมด
ครับ ใช่ใช่ครับแต่
ปัญหาไม่ใช่ที่ผม
ครับมีจริงๆมีคนถามผมเยอะเหมือนกัน ผมต้องบอกแบบนี้ครับโครงการขนาดเล็กโครงการขนาดกลางโครงการขนาดใหญ่อะไรก็แล้วแต่เนี่ยกระบวนการการยื่นขออนุญาตเนี่ย ไม่แตกต่างกันเลยครับพี่เม้งเหมือนกันเลยเพราะยังไงก็แล้วแต่เนี่ยก็ต้องไปยื่นขออนุญาตจัดสรรที่ดินเหมือนกัน คุณจะทำขนาดจิ๋วพื้นที่จำหน่าย2ไร่หรือว่าคุณจะทำพื้นที่50ไร่ ผมเคยบอกผู้ประกอบการเลยว่าออกมาหนึ่งใบอนุญาตคือใบอนุญาตจัดสรรใบเดียวแต่ว่าโฉนดเนี่ยอาจจะมีหลายแปลง กระบวนการเนี่ยครับเหมือนกัน ไปยื่นคำขอที่สำนักงานที่ดินเข้าประชุมที่คณะกรรมการจังหวัดหรือว่าคณะกรรมการกรุงเทพมหานคร มีมติออกมาได้รับใบอนุญาตกระบวนการเหมือนกันเลย ไม่ได้มีความ แตกต่าง อะไรมากมาย
อันนี้มุมพี่ตาลนะ
ครับ ใช่ครับใช่ครับ
มุมผมก็คือ ค่าเงินประกัน สาธารณูปโภคแตกต่างครับ
ใช่ใช่ครับใช่ใช่ใช่ครับใช่
<laughs> คือยิ่งใหญ่ยิ่งใช้เงินเยอะ
ใช่ครับ
ว่ามันเป็นเปอร์เซ็นต์มาตรฐานแต่ว่ามูลค่าโครงการเป็นตัวคูณ
ใช่ครับ
ในมุมพี่ตาลเนี่ย ทำกี่สิบวันก็เหมือนเดิมแต่ว่าผมต้องเตรียมเงินให้มากกว่าเดิมถ้าโครงการใหญ่นะครับถูกไหม
ใช่ครับใช่ครับ ใช่ใช่ครับ ใช่ใช่ใช่ครับใช่คือจริงอย่างนี้ครับต้องบอกแบบนี้ครับพี่ ย้อนกลับไปนิดนึงขออนุญาตย้อนกลับไป ถามว่าทำไมเวลาบริษัทได้ที่มาหรือว่าพี่จะซื้อที่เนี่ย เอาไปตรวจสอบก่อนเนี่ย แล้วเวลาผมทำโครงการมาเนี่ยครับ ผมการันตีเลยพี่การันตี ไม่มีโครงการไหนที่พลาด ไม่มีโครงการไหนที่ไม่สามารถยื่นขออนุญาตก่อสร้างได้ไม่มีโครงการไหนที่ไม่สามารถยื่นขออนุญาตจัดสรรได้ไม่มีโครงการไหนที่ไม่สามารถขึ้นคอนโดได้นะครับถ้าบอกว่าขึ้นได้8ชั้นก็คือ8ชั้นถ้าบอกว่าขึ้นได้20ชั้นก็20ชั้น30ชั้นก็30ชั้นเพราะอะไร เพราะว่าพอได้โฉนดมาได้ที่ดินมาเนี่ยครับผมเนี่ยไปติดต่อสำนักงานเขตก่อนเลย พี่ครับที่ตรงนี้
อ่า
สร้างได้ไหมพี่ผมจะมาสร้างคอนโด20 ชั้นข้างเคียงมีร้องเรียนไหมพี่ถนนเขตทาง10เมตรได้ไหมพี่
อ่า ครับ อืม
ถึงไหม
ครับ
ไม่ใช่ดูแค่ในระหว่าง
ครับ
นะครับจัดสรรก็เหมือนกัน ผมเข้าไปปุ๊บดูระหว่างนะครับดูเลยว่ามีทางร่วมทางแยกไหมในที่ดินมีลำรางหรือเปล่าถ้ามีลำรางเป็นลำรางแบบไหนถมได้ไหมผมไปถามคนในเจ้าหน้าที่ในพื้นที่เลยครับว่าพี่ชุมชนนี้มีเรื่องร้องเรียนหรือเปล่าเพราะฉะนั้นเนี่ยทุกโครงการนะครับฝากถึง
อืม
developer ว่าการที่เราไปตรวจสอบที่ดินเนี่ยครับไม่ใช่ว่าดูแค่ระวางดูแค่โฉนด มันต้องไปดูทางกายภาพและต้องให้ฝ่ายกฎหมายเนี่ยครับหรือฝ่ายที่เขาเกี่ยวข้องเนี่ยลงไปตรวจสอบร่วมเพราะสุดท้ายแล้วเนี่ย ผมเนี่ยต้องเป็นคนไปยื่นขออนุญาต
งั้นแสดงว่า
อ่า
ถ้าเรายังไม่พูดถึงที่ดิน
ครับ
แต่ว่าการจัดสรรไม่ว่าจะเล็กหรือใหญ่
ครับ
ก็เป็นเรื่องเดียวกัน
ใช่ครับพี่
ถูกไหมครับแต่ว่าโอเคค่าธรรมเนียมในการขออนุญาตอาจจะแตกต่าง
ใช่ครับ ใช่ใช่ครับใช่ครับ
จากขนาดของที่ดินที่ก่อสร้าง
ใช่ครับ
โอเคงั้น
ใช่ครับ
ผมอยากให้พี่ตาลช่วยสรุปหน่อยในคลิปนี้ว่า ถ้าเราเป็นผู้ประกอบการ
ครับ
สิ่งที่ควรระวังในการทำจัดสรรคืออะไรบ้าง
สิ่งที่ควร
เอาสักไม่กี่ข้อหลักๆที่ต้องระวัง
ระวังในการทำ ครับ เรื่องของแนวเขตที่ดิน ครับเรื่องของถนนภายในโครงการ
อ่า
ครับถนนภายในโครงการคืออะไรคือถนนภายในโครงการเนี่ยครับพี่เหม็งที่ผมเคยเจอปัญหาเนี่ย เช่นเขตทางในโครงการเนี่ยครับ8 เมตรผิวจราจร6 เมตรบางครั้งเนี่ย สร้างถนนเนี่ย7 เมตร90 7 เมตร80ผิวจราจรไม่ถึงผมก็ไม่ทราบเหมือนกันครับเพราะว่าตามหลักวิศวกรรมผมไม่ทราบจริง
ทำไมครับ แต่ตอนผมทำถึงนะ
แต่ผมเคยเจอนะครับไม่ถึง เอาพื้นที่ของ สวนสาธารณะ มาทำเป็นสโมสรก็มี
เอาสมมติไม่ถึงเกิดอะไรขึ้น
โอ้ไม่ถึงเกิดอะไรขึ้นเนี่ยแก้ไขผังเนี่ยก็คือว่าไม่ขออนุญาตครับ
ผังไม่แก้ไข
ทำให้ถึงนะครับต้องทำให้ถึง แก้ไขไม่ได้ครับ
ทำไม่ถึงคือไงปูกระเบื้องให้แพงขึ้นหรือว่าทำไม่ถึง
ไม่ได้เลยครับพี่คืออย่างนี้เรื่องบางเรื่องเนี่ยนะครับมันขอผ่อนผันได้เช่นที่กลับรถ กฎหมายมันเขียนว่า50 เมตรต้องมีที่กลับรถ แต่ถ้าเกิดว่าในซอยนั้นเนี่ยเรามีบ้านแค่ 4-5 หลังสมมติพี่ทำบ้านแพง
ครับ
อย่างนี้ขอผ่อนผันได้คณะกรรมการเขาก็อนุญาตได้แต่เรื่องเขตทาง
อ๋อ
จาก8 เมตร9 เมตร ผิวจราจร6 เมตรคุณมาเหลือผิวจราจร5 เมตร80ขอผ่อนผันไม่ได้
โอเค
ครับเพราะฉะนั้นเนี่ยครับขอแก้ไขผังก็ไม่ได้นะการแก้ไขผังก็คือทำในสิ่งที่ถูกต้องอยู่แล้ว
งั้นแสดงว่าถ้าผมสรุปแบบหลักใหญ่ใจความนะ
ครับ
เรื่องสำคัญสุดคือหนึ่งคือที่ดินต้องถูกต้อง
ถูกต้องครับ
นะครับสองคือเรื่องของการที่ได้ขออนุญาตผังแล้ว
ครับ
ให้ทำก่อสร้างตามผังที่ได้รับอนุญาตให้ถูกต้อง
ถูกต้องครับ ใช่ครับ
เอาแค่นี้ก่อนนะครับ
ใช่ครับ
เดี๋ยวเรามาว่าต่อ
ใช่ครับ
ไหนๆเราก็มาเจอพี่ตาลแล้วเรารู้แล้วพี่ตาลเป็นใคร
ครับ
พี่ตาลทำอะไรได้บ้างงานยากๆทำได้เยอะ ผมอยากบอกว่าถ้าคุณต้องการที่จะขออนุญาตจัดสรร จะเล็กหรือใหญ่หรือไม่จัดสรรแล้วแต่
ครับ
ว่าปรึกษาพี่ตาลได้นะครับแต่ว่า อย่าลืมอย่างหนึ่งข้อควรระวัง คือหนึ่งที่ดินต้องถูกต้อง
ครับ
สอง ต้องก่อสร้างตามผังที่รับอนุญาตถูกต้อง
ครับ
ครับแล้วเดี๋ยวคราวหน้าผมจะชวนฟังว่าถ้าแค่ที่ดินอย่างเดียวคุณจะเป็นผู้ประกอบการหรือไม่หรือเป็นคุณเป็นเจ้าของที่ดิน เราควรรู้อะไรบ้างเกี่ยวกับที่ดิน ครับก่อนที่จะมานำพัฒนาโครงการไม่งั้นความเสียหายเกิดขึ้นกับเรา
ครับ
ผมว่านอกจากสร้างมูลค่าให้สูงแล้ว ไม่เอาที่ดินไปขายหมูแล้วที่ดินเราวันนี้มีศักยภาพจริงหรือไม่เดี๋ยวเรามาชวนพี่ตาลคุยในคลิปหน้าเกี่ยวเรื่องที่ดินนะครับ ท่านที่มีที่ดิน อยากทำโครงการขาย ท่านที่เป็นเจ้าของโครงการหรือว่าอยากพัฒนาโครงการ ผมมีคอร์สให้ท่านเรียนวันที่ 8-9 กุมภาพันธ์ 2568 นี้ ที่ตึกชินวัตร 3 ศูนย์รัฐสร้างบ้านขายแบบแนวคิดบริษัทมหาชน ครับสามารถลงทะเบียนได้ที่รายละเอียดข้างล่างนี้ครับผม